พี่น้องเอ๋ย ทุกข์ขอให้ทุกข์แต่บ้าน เทือกไฮ่นาสวน ขอให้จิตใจเฮากำกันเอาไว้ ให้มันใสคือแก้วมณีนิลอลังค่า ถึงสิทุกข์กายา แต่ใจเฮาให้ซื่นบานเด้อ สำบายดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ แฟนคลับของบ่าวปากแปรสุผู้สุคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวปากแปรนะครับ คนผู้ฮ้ายปากแปร หัวล้านแง่อ้วนเตี้ยลงพุงพี่น้อง มาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ได้งานนะครับ มาเฮ็ดงานมื้อแรก แต่ว่าก็ไกลพอสมควรเนาะครับเนาะ 18 19 กิโลพี่น้อง มานั่งถ่าเพิ่นนะครับ มามื้อแรก เสียงสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ มาไกลอยู่ครับ มาก็มานั่งรอนั่งถ่าเพิ่นว่าห้างมันเปิด 8 โมงพี่น้อง ห้างเปิด 8 โมงนะครับ ก็ไกลอยู่เนาะ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ได้งานเฮ็ดแล้วนะครับ ก็สู้กันต่อไป เฮ็ดจั่งใดเด้ เฮาเกิดมาทุกข์เนาะ บ่มีเงินก็มีความสุขพี่น้อง แต่ว่าทุกข์ยากฮ้ายอย่าหลอยเอาเมียกันเด้อ เพิ่นว่าเนาะ ฝากไว้แน่นะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ได้งานแล้วล่ะ ตกงานมาก็เกือบ โอ้ พี่น้องเอ้ย 20 กว่ามื้อ บ่เป็นตาอยู่ครับ จักเฮ็ดจั่งใด จักสิหาอัดคลิปอัดหยังให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง มาก็มากับนี่แหละครับ อีหล่าคู่ใจเฮานี่แหละ สิจั่งใดนะครับ ก็มาไกลพอสมควรอยู่ 10 กว่ากิโล 18 19 กิโลในกรุงเทพฯ ก็ถือว่าไกลอยู่ครับ รถก็ติด ก็สิสู้ไปพี่น้อง สู้รอเบิ่งนะครับ ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด 20 กว่ามื้อที่ผ่านมาก็ โอ้ ลำบากครับ บ่มีแนวเฮ็ด ปิดปากปิดดัง แต่ว่ารถตอนนี้บ่มีแล้วครับ มีอยู่สองสามคัน เจ้าของมาฮอดได้จักพักหนึ่งแล้วครับ มาฮอดนี่ประมาณ 6 โมงกว่า บ่ฮอด 7 โมงครับ ฟ้าวมานะครับ เพิ่นนัด 8 โมง เฮาฮู้ทาง เฮาก็มาก่อนนะครับ ตาม GPS มา ก็บ่มีหยังที่เว้าหลายครับ มาอัปเดตให้เบิ่งสั้นๆนะครับ ว่าได้เฮ็ดงานแล้วนะครับ บางเทื่อหาพี่น้องป้องปายเป็นห่วงนะครับ ว่าคือว่าสิบอกว่าได้งานแล้วสิบอก ก็สิว่า ก็เลยมาบอกนะครับ แต่สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับ คันเว้าไปหลายเพิ่นสิอายโต บักโมสิอายบักแตง แล่นไปตำบักอื้อน้อย บ่มีหยังฝาก อยากฝากต้อนไว้นะครับ พญาฝากเป็นคติเตือนใจแน่ เอฟเอฟฮ้องอย่าฟ้าวว่าเสียงกบพี่น้องเอ้ย หาแม่นงูทำทานตอดตายบ่ทันฮู้ เบเบฮ้องงัวเฮาอย่าฟ้าวว่า หามันซาเสือช้าง มันแฮ่งสิคาบคอนะครับ ความสุขจงเป็นของพี่ของน้อง เงินทองไหลหลั่งโฮมเข้ามาหา ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ